เอามาดูกันต่อกับเจวีได้แห่งแฉแหลกแยกวิภาค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นประจำทุกวันเสาร์กับบันเทิงไทยรัฐช่วงเย็นๆก็จะมีคอลัมน์นี้มาค่ะ เราจะมาเมาส์มอยกันนะคะ ถึง feedback ค่ะ เพราะว่ามันแรงแรงมากจริงๆนะคะ ในโลกโซเชียลค่ะ เรื่องราวก็เมาส์มอยถึงนี่แหละค่ะ นางร้ายน้องใหม่หน้าใสกริกกริกกริกดาราสาว
ค่ะ หน้าใสหรือหน้าศัลยกรรมคะพี่แจ๊ค
หน้าศัลยกรรมมาคุณผู้ชมเขาบอกว่าเนี่ยมาหลอกพระเอกไก่อ่อนชื่อดังย่านอโศกค่ะหลายคนก็ถามดิฉันว่าใครนับไปสีอโศกมีใครบ้างพระเอก
เออ อืม ค่ะ นี่หนูก็ถามพี่แจ๊คเนี่ย พี่แจ๊คยังไม่ตอบเลยต้องไปถามเจวิใช่ไหม
ดิฉันบอกไม่ได้ อ๋อมันใกล้ตัวมากนะคะ เขาบอกว่าพระเอกคนนี้ชั่วโมงบินต่ำมากค่ะ ก็คือไปหลอกว่านางยังโสดยังซิง แท้ที่จริงมีแฟนไฮโซเป็นตัวเป็นตนกกอยู่แล้วค่ะ
อ่า ค่ะ
ทำทีทอดสะพานอ่อยเหยื่อไปงั้นละค่ะ หวังว่าจะเกาะชื่อเสียงดังนะคะ แต่ปรากฏว่าเรื่องของเรื่องนี้นะคะ มาโป๊แตก เพราะว่าผู้หญิงคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว
ค่ะ
หลอกอาจจะให้รายละเอียดหลอกไงรู้ไหมคะหลอกว่าเนี่ยไม่เคยมีแฟนผู้ชายมาก่อนเลย
อ่า
จับมือครั้งแรกตื่นเต้นมากเพราะมีแฟนเป็นทอมมาตลอด
โอ้ยตาย
พระเอกไก่อ่อนก็นึกว่าได้ของดี
อืม ค่ะ
ที่ไหนได้ไปจับได้มีแฟนอยู่แล้ว แล้วแฟนไฮโซก็คือแบบทำเป็นไม่รู้เรื่อง เพราะว่าก็ถามเหมือนกันว่าเอาข่าวกับพระเอกยังไงบอก อ๋อมันเป็นวงการบันเทิง หลอกต้มไปหลอกต้มมาสุดท้ายก็โป๊ะแตกคุณผู้ชมนะคะ คนก็ทายกันเข้ามาสนั่นลั่นโซเชียลว่าเป็นใครดาราศัลยกรรมนู่นนั่นนี่นะคะ แต่มันก็ไปโป๊ะกันที่น้องเอาพูดตรงๆ ไม่ใช่ออมสุชาเออ
หวยไปออกที่ใครอ่ะหวยไปออกที่ใคร
ไม่ไม่ใช่ออมสุชาสงสาร
คือหลายคนทายไปบอกว่าเป็นน้องออมอ่า
อ๋อ ดิฉันสงสารออมนะคะ ก็บอกเลยไม่ใช่ออมนะคะ แต่ว่าจะเป็นใครนะคะ ก็ไปดูในคอมเมนต์เพจบันเทิงไทยรัฐนะคะ แล้วก็ติดตามนะคะ แฉแหลกแยกวิภาได้เป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะรับรองว่า
ใช่แล้วค่ะ
แซ่บแซ่บล่ะค่ะ
อืม